สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING แหล่งรวมข้อมูลอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัยจากทั่วโลก ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีและราคาของระบบอาวุธล้ำยุคอย่างไม่มีใครเคยเล่า วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ RBS-70 NG ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่จากประเทศสวีเดน ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธภาคพื้นสู่อากาศที่แม่นยำและเคลื่อนที่ได้คล่องตัวที่สุดในโลก RBS-70 NG หรือ Next Generation เป็นเวอร์ชันล่าสุดของระบบ RBS-70 ที่พัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนจุดเด่นของระบบนี้คือการใช้เทคโนโลยีเลเซอร์นำวิถีที่ไม่สามารถถูกรบกวนด้วยคลื่นวิทยุหรือเรดาร์ได้ ทำให้มีความแม่นยำสูงและทนต่อการแทรกแซงทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนี้ออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ใช้งานได้ทั้งแบบตั้งกับฐานราบหรือเคลื่อนที่ติดตั้งบนรถ โดยตัวระบบสามารถควบคุมได้โดยทหารเพียงหนึ่งนาย ผ่านกล้องเล็งแบบความละเอียดสูงที่มีระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติและการติดตามแบบดิจิทัล นอกจากนี้ RBS-70 NG ยังสามารถทำงานในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบตรวจจับอินฟราเรดขั้นสูง ขีปนาวุธของ RBS-70 NG สามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลสูงสุดถึง 9 กิโลเมตร และเป้าหมายในระดับความสูงถึง 5 กิโลเมตร โดยมีความเร็วของหัวรบมากถึง 2 เท่าของความเร็วเสียงซึ่งเพียงพอที่จะยิงสกัดอากาศยานรบ เฮลิคอปเตอร์ หรือแม้แต่โดรนที่มีความเร็วสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนี้ยังมีความปลอดภัยสูงต่อผู้ใช้งาน เนื่องจากเลเซอร์นำวิถีจะไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาให้ถูกตรวจจับ นอกจากนี้ RBS-70 NG ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเครือข่าย เพื่อควบคุมการยิงหลายเป้าหมายพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับราคาของ RBS-70 NG นั้นมีการรายงานว่าราคาต่อชุดอยู่ที่ประมาณ 350,000 ถึง 450,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อระบบขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่สั่งซื้อร่วมด้วย เช่นระบบสื่อสารวิทยุควบคุม และจำนวนขีปนาวุธต่อระบบหากเป็นแพ็กเกจพร้อมรถลำเลียงและสถานีควบคุมเต็มรูปแบบ ราคาสามารถทะลุถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยทีเดียว และสำหรับประเทศที่สนใจหรือกำลังใช้งานระบบนี้อยู่ เช่น สวีเดน ลัตเวีย ลิทัวเนีย ออสเตรเลีย สาธารณรัฐเช็ก บราซิล และอินเดียล้วนให้ความไว้วางใจในความแม่นยำ ความคล่องตัวและความยืดหยุ่นของระบบนี้อย่างมาก ข้อดีของ RBS-70 NG ที่ทำให้หลายประเทศเลือกใช้งานคือความสามารถในการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็ว ระบบที่ไม่ต้องพึ่งพาการนำวิถีด้วยเรดาร์ ซึ่งทำให้ไม่ตกเป็นเป้าของขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ และยังใช้ต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำเมื่อเทียบกับระบบนำวิถีด้วยเรดาร์รุ่นอื่นๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ RBS-70 NG เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักของระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาที่ดีที่สุดในปัจจุบัน หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ